รับสายแล้วตัวนี้ สายไปน้อ
สิกลับหัวกลับหางบ่นี่
เอ้า กลับหัวตัวเนาะเฮ็ดหลายหนอน <laughs>
โอ้
เป็นจั่งใด
เนาะ
คือให้พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงหลายแท้ หนุ่มอิสราเอล by อิสราเอลน่ะ
โอ้ย
ยังตามคือเก่าแหม
บ่มีเลขสิให้
ยังตามคือเก่าแหม ตามให้แหน่ ตามให้แหน่พะนะ <laughs>
<laughs> จักสิเอาเลข
อาม
บ่มีเลขแล้ว
ตื่นไปตื่นไปเนี่ยอยู่พุ่นจักโมงแล้วอยู่พุ่นจักโมง
ตีตีห้าครึ่งครับ
ตีห้าครึ่ง อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรามันสี่โมงครึ่งแล้วนี่
ครับ มันเป็นเวลาแล้วครับห่างกันห้าชั่วโมง
โอ้ ตีห้าครึ่งยังตื่นกำลังตื่นอาบน้ำเฮ็ดงานบ่นี่
เท่านั้น ครับผมเตรียมของเฮ็ดงานครับ
โอ้ พี่น้องให้โทรหาให้โทรตามให้แหน่ตามมัน ลับอิสราเอลให้แหน่ลับอิสราเอลให้แหน่พะนะ
<laughs>
เออ ลับอิสราเอลก็
ฝันแล้วให้
งวดผ่านเว้นไปเนาะเว้นไปงวดหนึ่ง
ครับผม
อาบน้ำกินข้าวไป
ยังครับเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ
เฮ็ดกับข้าวแล้ว
มานั่งท่า
เป็นจั่งใดพุ่นอากาศทางพุ่นเริ่มหนาวหรือว่าอากาศหนาวอากาศร้อนอยู่ทางพุ่น
หนาวแล้วครับเข้าหน้าหนาว
เข้าหน้าหนาวติ เอาเดี๋ยวสิเขียนเลยล่ะ ด้านรบกวนเวลา <laughs> หนึ่งพยลับอิสราเอล หกแปด พี่น้องก็ ลับอิสราเอล เอาแบบมาแบบด่วนๆนี่ละ
<laughs>
<laughs> ลับอิสราเอลแบบด่วนๆนี่ พี่น้อง อ่ะวันนี้เป็นตัวเลข มีที่มาเป็นตัวเลขความฝันเป็นเลขสูตรคำนวณครับ
เป็นเลขฝันครับ
เลขฝันบ่อ๋อ มีเวลาฝันอยู่ทั้งคืน <laughs> มีเวลาฝัน
ฝันแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
<laughs> เออ อ่ะ ครับ
อิหยังเกาะ
ตัวใดครับบ่าว
สาม สามสามแปดเนาะ
สามสามสามแปดบ่
ครับ กับ อิหยังหกสามหก
เดี๋ยวเด้อสาม
แม่นบ่
สามสาม
ผมก็
เป็นเลขเบิ้ลนี่คือเก่าตัวนี่ไหม สามสามแปด กับอิหยังนะ
อิหยังน้อหนึ่งเนาะ สามหกสามหรือ สาม สามหกนี่แหละ
หกสามหก
จำบ่ได้
หกสามหก
หกสาม ครับผม
หกสามหกเอ้าตัวเก่าติเบิ้ลอีกบ่เนี่ยมันจะเป็นเบิ้ลตัวนี้ เลขเบิ้ลเลขหาบตัวเนาะ หกสามหกสามหกสามหกแม่นบ่ครับบ่าว
จักแล้วเด้อ ครับผม
หกสามหกกับ กับสามสามแปด สามสามแปด สอง สองตัวมีบ่ครับ
สองตัวก็มีแต่ สามเนาะ
ฮะ
สามแปดกับสาม
สามแปดกับสามหก
ครับ
สามแปดกับสามหก สามแปด สามหก ครับ เบิ้ลเขียนบ่เบิ้ลนี่สามสามหกหกนี่เขียนบ่
บ่บ่ครับบ่ครับ
บ่ต้องเด้
ครับบ่ต้องครับ
มีส่ำนี้บ่ครับ
ครับมีส่ำนี้แหละครับ มีเลขส่ำนี้แหละ
สามสามแปด หกสามหก แล้วก็
ครับผม
สามแปดกับสามหกเนาะ
ครับ
ถือบ่นี่ถือบ่แบบนี้ถือบ่ เห็นบ่
ครับผมติอยู่ครับ
ถือบ่
ติครับติ
กลับหัวติ
<laughs>
ถือบ่
ติอยู่ครับติอยู่ วันนี้ล่ะติอยู่แท้ละ
มีมี มีตัวใดที่มักที่สุดมีตัวใดมักสุดมีตัวใดมักตัวนี้ตัวที่ชอบ
บ่ครับบ่เน้นครับเลขมันหน่อยบ่เน้นหรอก
เลขมันน้อยบ่ต้องเน้นว่าติ
เดี๋ยวจะไปตุบเอาหมองเดียวเดี๋ยว
<laughs> อย่าบอกว่าตุ๊บอย่าบอกว่าตุ๊บผู้เดียวเด้อยามนั้นน่ะยามนั้นน่ะ
<laughs>
บัดส่งมาแล้วตอนถูกมาให้เรานี่น่ะ เพิ่นลักเพิ่นลักซื้อเอา
โอ้ย ก็ มันก็ซื้อได้หลายเลขเนาะซื้อเลขเจ้าของนำเลขผู้อื่นนำวนๆไป
อืม งวดนี้คิดว่าสิตุ๊บตัวใดงวดนี้
ยังครับยังยังบ่ได้คิดหยังเลยช่วงนี้
นี่ ใกล้จะได้กลับมาพัก
สิออกกับพุ่นละมื้อ
ใกล้จะได้ใกล้จะใกล้ จะได้กลับมาพักยัง
พุ่นละเมษาพุ่นละ
โอ้เมษาอีกตั้ง เจ็ดหกเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนหนึ่งดอก
อืม เอาไปแล้วก็ หาเงินหลายๆค่อยกลับมาทีเดียวมันบ่มีโอกาสได้ไปอีกเดะคนเรา
เฮ็ด เฮ็ดบ้านปีใหม่นี่ครับเฮ็ดบ้านก็จะได้กลับ
เฮ็ดบ้านใหม่ค่อยกลับมา
พัก
เฮ็ดเฮ็ดเรือนหอไปท่าผู้สาวตั่ว
โอ้ บ่มีแล้วเนาะ
ฮะ
บ่มีดอก
เอ้าบ่มีดอกจั่งใด เฮ็ดเรือนหอไปท่าผู้สาวหาได้พ้อผู้สาวตั่วเนาะ
เฮ็ดไว้อยู่เจ้าของนี่ล่ะ
อยู่แต่ผู้เดียวผู้เดียวจั่งใด เอาพี่น้อง
บ่มีคนเอาเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
<laughs>
รับบ่าวอิสราเอลบ่าวโสดอยู่นะครับเป็นโสดอยู่นี่ หามีผู้สาวทักหา <laughs> ครับผมเอาไปกินข้าวบ่ทีนี้กินข้าวทำงานเนาะ
ครับผม
ครับผมอ้าวขอบคุณ หลายๆครับ
ครับผมครับ
สามสาม ครับสามสามแปด
สวัสดีครับ
หกสามหกขอบคุณครับสามแปดสามหกเด้อพี่น้อง
ผม
เอฟ ซี ครับผม รับอิสราเอลมาให้แล้วนะครับ อ่ะขอบคุณครับเบา
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ